คุณ ผมว่าจะเอาเงินกองกลางสักห้าพันไปเลี้ยงเสี่ยชาญกับเสี่ยพงษ์
แต่เดือนเนี้ยรายจ่ายเยอะมากเลย
ครั้งนี้ผมขอเถอะนะคุณ
ได้ค่ะ แต่มันจะสำเร็จแน่หรือ ไม่ใช่คุณเสียเงินไปฟรีๆนะ
ผมเชื่อว่ามันต้องสำเร็จ อะไรนะครับ มาไม่ได้ ต้องบินไปจีนด่วน
ช่วงนี้นะพ่อทำงานเหนื่อยและหนัก แม่ก็เลยทำกับข้าวของโปรดไว้ให้พ่อกิน ไผ่ว่าดีไหมลูก
ดีค่ะแม่ วันนี้ผลสอบของไผ่ออกมาแล้วนะคะแม่ ไผ่จะเอามาอวดพ่อด้วย พ่อต้องดีใจมากเลยค่ะแม่
เยี่ยมเลยลูก นั่นไงมาพอดีเลย ไผ่ไปเตรียมตักข้าวใส่จานมาให้พ่อไปลูกไป
ค่ะแม่
โห กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
นี่ค่ะคุณพ่อ
จ้า
คุณพ่อคะ วันนี้คุณแม่แล้วก็ไผ่ทำของโปรดของคุณพ่อสุดฝีมือเลยนะคะ
อืม
คุณพ่อต้องกินเยอะๆนะคะ
จ้าอะไรเอ่ยดูสิโอ้โห ลูกสาวพ่อนี่เก่งจริงเลย ได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยนะเนี่ย อย่างนี้ต้องได้โควต้าเข้ามหาลัยดีๆแน่นอนเลย พ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยไผ่
ไผ่เห็นคุณเหนื่อย แกเลยตั้งใจเรียนเพื่อให้คุณสบายใจ นี่แกได้ไปแข่งขันงานฝีมือระดับจังหวัดเลยนะคะ
อืมงั้นเหรออย่างนี้พ่อต้องกินเยอะๆแล้ว จะได้มีแรงทำงาน ส่งลูกสาวพ่อคนนี้ให้เรียนสูงๆและดูแลทุกคนให้สุขสบาย
งั้นคุณพ่อกินอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ไผ่ทำเองค่ะ
อ้าวไผ่แม่ไม่ยอมนะ คุณต้องกินอันนี้ด้วยนะ ฉันทำสุดฝีมือเลย
ไม่ใช่โอ้ยไม่ต้องแย่งกันนะครับ กินหมดพ่อกินหมดนี่แหละเดี๋ยวกินด้วยกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคุณ
ไม่มีอะไรหรอก ผมคิดแค่จะวางแผนอะไรบางอย่าง ปีหน้าไผ่อะก็จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ต้องเพิ่มขึ้น
จริงสิ ปีหน้าไผ่ก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว คุณไม่ต้องคิดมากนะ ฉันกับลูกจะช่วยกันประหยัด คุณจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมาก แค่นี้คุณก็ไม่มีเวลาจะพักผ่อนแล้ว
พ่อคะแม่คะ ไผ่ไปเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวเย็นนี้แม่ไปรับ
ค่ะแม่
คุณทำไมดูเครียดจัง คุณมีอะไรในใจหรือเปล่าคะ
คุณ ผมว่าจะเอาเงินกองกลางสักห้าพันไปเลี้ยงเสี่ยชาญกับเสี่ยพงษ์เพราะว่าผมจะมีโปรเจกต์ใหญ่ต้องขอเงินทุนจากเขา
แต่เดือนเนี้ยรายจ่ายเยอะมากเลย นี่ก็ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย ถ้าคุณเอาเงินจำนวนนี้ไป ฉันกลัวว่าจะไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนนะ
ครั้งนี้ผมขอเถอะนะคุณ ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จนะเราจะมีเงินโปะบ้านหลังนี้ แล้วก็จะมีเงินส่งไผ่เรียนจนจบมหาวิทยาลัย ชีวิตความเป็นอยู่ของลูกและคุณนะจะดีขึ้น ผมตั้งใจจริงๆนะ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบเงินให้คุณ แล้วคุณจะไปเมื่อไหร่ล่ะ
ผมนัดเขาไว้คืนนี้ ถ้าเสร็จแล้วคุณก็ขับรถไปรับผมหน่อยละกัน
ได้ค่ะ แต่มันจะสำเร็จแน่หรือ ไม่ใช่คุณเสียเงินไปฟรีๆนะ
ผมเชื่อว่ามันต้องสำเร็จ ฮัลโหล อะไรนะครับ มาไม่ได้ ต้องบินไปจีนด่วน อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลองโทรหาคุณพงษ์ดู อ้าว คุณพงษ์ก็ไปด้วยกันเหรอครับ อ๋อ งั้นไว้คราวหน้าก็ได้ครับ ไม่เป็นไร น้อง พอดีเพื่อนพี่มาไม่ได้อะครับ อาหารที่สั่งมาเนี่ย คืนได้ไหมครับ
เอ่อพอดีทางร้านไม่มีนโยบายคืนอาหารที่ทำแล้วอะครับแต่ลูกค้าสามารถห่อกลับบ้านได้นะครับ
ว่าไงคุณ
เรียบร้อยไหมคะคุณ คุณทานอาหารเสร็จหรือยัง ฉันกับไผ่จะได้ไปรับ
โอ๊ย เรียบร้อยดี กำลังทานข้าวกับเสี่ยชาญอยู่เนี่ยครับ ว่าจะพาเขาไปร้องคาราโอเกะต่อ คืนนี้คงดึกแหละ เดี๋ยวผมกลับเองก็ได้
คงไม่ดีหรอกมั้ง คุณนั่งกินอาหารอยู่คนเดียว อาหารเต็มโต๊ะแบบนี้ คุณจะทานคนเดียวไหวเหรอ ไม่เป็นไรนะคะคุณ วันนี้เสียไม่มาไม่เป็นไร วันหน้ายังมี อย่าท้อนะคะ
สู้ๆนะคะคุณพ่อ ถ้าไผ่เรียนจบไผ่จะหางานทำแบ่งเบาภาระครอบครัว ช่วยคุณพ่ออีกแรงนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ฉันกับลูกจะอยู่เคียงข้าง รับฟังและคอยให้กำลังใจคุณเสมอ ขอแค่ให้เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้ ฉันก็มีความสุขแล้ว ถือซะว่าวันนี้เรามากินข้าวนอกบ้านกันสักวันนะคะ
ขอบใจมากนะคุณ พ่อขอบใจนะลูก งั้นวันนี้เราก็กินให้เต็มที่เลย ได้กำลังใจดีๆแบบนี้ พรุ่งนี้พ่อสู้เต็มที่แน่นอน